โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมได้ปลอมตัวเป็นเบคอนเท่านะครับเพื่อมาฝึกวิชา พี วี พี ที่โลกใหม่เนอะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะแบบได้ พี วี พี กับเขาหรือเปล่าแบบเราไม่ได้ไปหาเรื่องเขาก่อนอะไรแบบนี้นะครับ อ่า ส่วนใหญ่มันจะเดือดแถวๆแบบคาเฟ่นะครับ ขอดูคนไปก่อนนะครับ ไอดีนี้นะครับผมฮาคิไม่เยอะนะครับฮาคิสังเกตมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนจะเจอคนนะครับผม ตรงบอสไดมอนด์ตรงนี้เนาะ โอ้คนอย่างเยอะเลยอ่ะ ต้องโดนบ้างแล้วล่ะ <laughs> ก็ไล่ตีกันบนนี้นะครับ อุ้ย โดนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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  โดนโดนโดน โดนลูกหลงโดนลูกหลง โดนลูกหลง อ๋อเขาตีกันข้างบนนั้นนะครับ เฮ้ยคนนี้จะเอาเราเหรอ คุยจะตายจะตายเหรอ นี่แน่ <laughs> นี่แน่ซ่าแล้ว <laughs> โดนเบคอนโดนเบคอนเท่าเก็บไปนะครับผม มาซ่ามาซ่ากับเบคอนเท่าเด้อ อย่ามาซ่าเด้อ เฮ้ยผลเกิด ผลเกิด เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าผลอะไรนะครับ อุ้ยโอ้โห โดนสึนามิ น่าจะเป็นเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับ ผลอะไรอะ <laughs> ผลหนามนะครับ ผลหนามผลหนามโอ้โหคิดว่าจะเป็นผลดีนะครับ แต่ตรงนี้ก็มีคนฟาร์มอยู่นะเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับนี่ปะ นู่นนู่นนู่นเห็นคนฟาร์มอยู่ อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ย อืม อุ้ย อุ้ย อือหือหรือเปิดฮาคิหรือถึงว่า ถึงว่าหรือเปิดฮาคินะครับ ปืด แตกไปอีกหนึ่งเนี่ยครับผมโอ้ เราไม่ได้ทำอะไรให้เลยแค่เอาผลปีศาจมาให้เฉยๆ มาตีเราเฉยเลยอ่ะ โอ้เถื่อนจริงครับผมเถื่อนจริง <laughs> เรายังไม่ทำใครก่อนเลยนะอืม แก้ตัวเหรอจะแก้ตัวเหรอ จะแก้ตัวเหรอ เอ้ายิงยิง อ้าวผิด ผิดปะ อืม โอเคเขาออกไปแล้วนะครับ เราไม่ได้ทำอะไรให้อะครับ โอเค <laughs> มาหาผลปีศาจกับได้ พี วี พี นี้ครับ โอเคก็สงสัยเขาคิดว่าเราจะแบบไปฆ่าเขาละมั้ง แต่เราก็ไม่ได้โจมตีเขาก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูที่เกาะเดโรซ่าเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ตรงนู้นเขามี พี วี พี กันอยู่ท่านผู้ชม อุ้ย มีผลมังกรกับผลสั่นสะเทือนตื่นตีกันอยู่นะครับ เฮ้ยโดนไหมเนี่ย อือหือผลมังกรเอาเรื่องอยู่นะ อุ้ยโอ้โหโดน โดน โดนผลมังกรเล่น อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย โดนผลมังกรเล่นท่านผู้ชม โอ้ มา โอ้ยมาเป็นแก๊งเลย รอดแล้วรอดไหมรอดไหม รอดไหม อุ้ยโอ้ย อุ้ยโดน อือหือโดนนะครับ <coughs> มันเหมือนมั่วๆไงก็ไม่รู้ อุ้ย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 เกือบ โอ้โหหนักมาก โอ้ยเกือบ อ้อย <laughs> ไปแล้ว อ้า <laughs> โอ้โห โดนหนักมากเลยท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นผลสั่นสะเทือนตื่นบ้างนะครับเรามาดูว่าแบบมันจะแรงขนาดไหนเนาะ ก็สำหรับผลสั่นสะเทือนตื่นผม mastery ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ นู่นๆเห็นมีคน พี วี พี กันอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้โอ้ อืม โดนไหมโดนสักอ้าวได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งเนี่ยครับ โอ้ยโดนโดน ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนวะ อุ้ยโดนสึนามิใครไม่รู้ อุ้ยผมสั่นสะเทือนมันจริงท่านผู้ชม โอ้ย แตก <laughs> แตกแตกแตก โอเคครับผมท่านผู้ชมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปมาหัด พี วี พี ที่โลกใหม่นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสจะมาหัด พี วี พี เรื่อยๆนะจะได้แบบ พี วี พี เก่งๆกับเขาสักทีหนึ่งนะครับโอเคก็เอาไว้แค่นี้นะขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.